โอ้โห สอบถามเข้ามาเยอะมาก เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คุณอนุวัฒน์มันจะได้เมื่อไหร่อยากจะใช้แล้ว ใจเย็นทุกคนอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับ ฟังดีๆ นี่คือนโยบายที่พรรคเพื่อไทยประกาศไว้ในการหาเสียง ทุกคนเข้าใจการหาเสียงกันได้ใช่ไหมครับ เขาบอกแล้วว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาล จะให้ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็เลยหูพอคุณเศรษฐาเป็นนายก ก็เลยอยากจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตขึ้นมาจากพรรคเพื่อไทย แล้วถามไปถึงนโยบายต่างๆว่าจะได้เมื่อไหร่จะอะไรยังไง ย้ำว่านี่คือการหาเสียง แล้วที่ผ่านมาอันนี้ไม่ได้พูดถึงเพื่อไทย ที่ผ่านมาบางพรรคการเมือง เข้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว บางนโยบายทำไม่ได้ บางนโยบายไม่ได้ทำแต่บางพรรคก็ทำตามนโยบายนั้น เอาถ้าเพื่อไทยจะเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท มันจะใช้ยังไงอ่ะ ใช้เป็นเงินสดหรือเปล่า เอาลองฟังครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้เป็นเงินสดนะ ไม่ได้ให้เป็นเงินสด แต่ดิจิตอลเนาะ ดิจิตอลเข้าใจคำดิจิตอลนะ เทคโนโลยีอ่ะแม่ อ่า เทคโนโลยีเขา จะมี อ่า ให้เราโหลดพวก กระเป๋า กระเป๋า เอ่อ คล้ายๆเป็นกระเป๋าดิจิตอลอ่ะ คล้ายๆพวกเป๋าตังค์อ่ะ แต่เป็นกระเป๋าดิจิตอลใหม่ขึ้นมาหนึ่งอัน หรือมีแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วเอา หนึ่งหมื่น บาท อนุมานเข้ามาว่าอยู่กับเรา หนึ่งหมื่น บาท โอนเข้ามาให้แล้วนะ แต่ไม่สามารถ เอาไปเงินสดได้นะ ไม่สามารถเอาไปเงินสดได้ แต่ใน หนึ่งหมื่น บาทเนี้ย พ่อแม่พี่น้องสามารถเอาไปจับจ่ายซื้อขายซื้อสินค้าที่อยู่รอบๆบ้านเราได้ รัศมี สี่ กิโลเมตร หลายคนสงสัย โอ้โห มันจะต้องมีสมาร์ทโฟน มันจะต้องมีแอปพลิเคชัน พ่อกับแม่ไม่มีอ่ะ ทำไงอ่ะ ไม่ต้องตกใจ อย่าตื่นตระหนก ค่อยๆฟัง คุณสามารถใช้บัตรประชาชน สิบสาม หลักของคุณ มีรหัสเนาะ เขาก็จะบอกว่า อ่ะ ใช้เลข สิบสาม หลักบัตรประชาชนนี่แหละ ไปจับจ่ายซื้อของ แสดงว่าทุกคนได้เท่ากัน เงินนี้จะบอกว่าไม่ได้ให้เป็นเงินสด แต่สามารถใช้แทนเงินสดได้ เขาถึงเรียกว่า Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท โอเคไหมแม่ แล้วใครจะได้บ้าง เพราะว่าทุกคนถ้าไม่มีสมาร์ทโฟน ใช้บัตรประชาชนก็ได้ ฉันจะได้หรือเปล่า เอ้า ดูคุณสมบัติเขาหน่อย อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชนเป็นคนไทย คุณก็สามารถมี Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท นั่นหมายความว่าคุณสามารถจับจ่ายซื้อของได้ หนึ่งหมื่น บาท ใช้ยังไง ก็ในรัศมี สี่ กิโลเมตร ซื้อขายสินค้าจับจ่ายซื้อของในร้านที่ รับชำระเรื่องของ Digital Wallet นะ เดี๋ยวก็ต้องมีการติดตั้งนู่นนี่นั่นแอปเอิบอะไรอย่างเงี้ย มันจะคล้ายๆเป๋าตังค์แหละแม่ ถ้าอนุมานตอนนี้นะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะ เดี๋ยวต้องไปดูนโยบายแบบลงลึกรายละเอียดที่ชัดเจนของเขาอีกครั้งหนึ่ง รัศมี สี่ กิโล ยึดตาม ทะเบียนบ้าน อ้าว ทุกคนก็อ้าวกันมาอีกแล้ว สมมุติ ผมอยู่เชียงใหม่ ผมมาทำงานกรุงเทพ บัตรประชาชนผมเป็นคนเชียงใหม่ อ้าว ผมก็ต้องไป ซื้อของที่เชียงใหม่ใกล้บ้าน สี่ กิโลเมตร ผมเป็นคนใต้ อ้าว แหล่งใต้นะ ผมเป็นคนใต้ เป็นคนศรีธรรมราชนะ เป็นคนนครศรี แล้วมาทำงานกรุงเทพ บัตรประชาชนผมเป็นคนนครศรีธรรมราช ผมก็ต้องไปใช้จ่ายที่นครศรีธรรมราช รัศมี สี่ กิโลเมตร ซึ่งอันนี้ก็มีคนแย้งว่าขอปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ได้ไหม ซึ่งในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะคลิปนี้อัดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำไมต้องพูดอย่างนี้ แม่จ๋า แม่ฟังนะ เขายังไม่ประกาศใช้ ไม่ใช่นั่งยิ้มอยู่ที่บ้านนะ เขายังไม่ประกาศใช้นะครับ เขาจะให้จริงๆคือ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด คือปีหน้า หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ้าว เน้นย้ำ แหมทุกคนนั่งยิ้มคิดว่าจะได้เลย <laughs> ยัง ยังไม่ได้ มันต้องลงรายละเอียด มันต้องมีรายละเอียดอีกเยอะ ทีนี้หลายคนกังวลแล้ว ใช้ หนึ่ง มกราคมปี หกเจ็ด แล้วเราจะกลับไปใช้เงินได้เหรอ กลับไปใช้เงินได้ทัน ใจเย็นฮะ เขามีระยะเวลาการใช้เงินให้ หก เดือนด้วยกัน ตามข้อมูลตอนนี้นะ ถ้าอนุมานนะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาและมิถุนา จนถึงสิ้นเดือนมิถุนาปี หกเจ็ด ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์อะไรนะครับ <laughs> คนถามขึ้นมา มันจะได้ทุกคนไหมอ่ะ คุณสมบัติณตอนนี้คืออายุ สิบหก ปี คุณเป็นคนไทยมีบัตรประชาชน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแก่คนชราได้รับนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ คนบัตรคนจนบัตรคนจนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมาตรงนี้นะครับ มิฉะนั้นแล้วณข้อมูลตรงนี้ยังได้อยู่นะ แต่ทีนี้ประเด็นที่หลายคนกังวล โอ้โห ถ้านับอายุนะ อายุ สิบหก ปีนะ คนไทยขึ้นไปจะได้หมดเนี่ย นั่นหมายความว่าจะมีคนไทยทั้งหมด ห้าสิบ ล้านคน ที่จะได้ดิจิตอลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาท ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ห้าแสนล้าน โอ้โห มันไม่ใช่มหาศาล มันโคตรมหาศาล ห้าแสนล้าน คำถามที่ทุกคนกำลังจะถามว่า ใช้เงินจากไหน แล้วแต่ละพรรคการเมืองเนาะ หลายพรรคเนาะ เข้ามารวมกันแบบเนี้ย แล้วทุกพรรคก็ประกาศชัดเจนว่าฉันก็มีนโยบายนั่น นู่นนี่นั่นให้ ให้สวัสดิการ ให้รัฐสวัสดิการต่างๆมากมาย คำถามที่ตามมาคือ เอาเงินจากไหนอะ ถ้าจะให้หมด เหลือนโยบายอื่นๆจะทำยังไง ก็ต้องตอบให้ชัดเจนเหมือนกันนะว่า รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงกันต่อ เน้นย้ำว่านี่คือแค่นโยบายในการหาเสียง ทำเมื่อไหร่ รายละเอียดยังไง ต้องไปรอเขามีรัฐบาล แล้วไปลงลึกรายละเอียดมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมากกว่านี้ อันเนี้ย ทำคลิปให้เพราะหลายคนถามเข้ามาเยอะและสงสัย โอเคนะครับพ่อแม่ ฝากเน้นย้ำนิดนึง เห็นอยู่ในโซเชียลเยอะมากเลยอ่านฮะมิจฉาชีพผมไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์มิจฉาชีพต่างๆนานาเอาไปหลอกลวงถ้าผมจะพูดเรื่องของการเงินผมจะพูดให้ของธนาคารออมสินที่เดียวและต้องเขียนเน้นย้ำว่าให้ติดต่อธนาคารออมสินถ้าเห็นอะไรที่เป็นรูปหน้าผม ที่ไม่เกี่ยวข้อง แอปปลอมและมิจฉาชีพฝากแชร์ด้วยนะครับอ้อ ดิจิตอลวอลเล็ตฝากแชร์ให้คนอื่นเขารู้ด้วยนะ จะได้เข้าใจกันสักทีเนาะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้า อย่ามาบอกอีกทีนะครับ